สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับแอดมินโบนะครับผมแล้วก็มีรถเข้ามาใหม่อีกเช่นเคยนะครับนั่นก็คือเจ้ารถกระบะที่ได้รับความนิยมมากๆในบ้านเราคือ Isuzu D-Max All New นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เครื่อง 3,000 ปี 2012 เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับผม ก่อนจะไปชมรถครับเดี๋ยวฟังโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเราก่อนนะครับผมนั่นก็คือออกรถฟรีดาวน์นะครับแล้วก็ฟรีดอกเบี้ยให้1ปี 1 ปีแรกลูกค้าจะไม่เสียดอกเบี้ยนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ทางร้านจัดให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับหรือรับสิทธิ์ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม 2.79 ต่อปีได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมรถกันก่อนนะครับผมว่าภายนอกภายในของมันเจ้าตัวนี้เป็นแบบไหนกันนะครับผมไปเลย
สำหรับ D-Max คันนี้นะครับเป็นตัว Highlander นะครับผม 4 ประตูเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับตัวรถรอบๆคันภายนอกนะครับคิ้วล้อสเกิร์ตหน้าหลังถูกติดตั้งมาจากเจ้าของเดิมนะครับล้อแม็กเป็นแม็กที่แต่งนะครับเลนโซ่นะครับผมสเกิร์ตหน้าก็ถูกติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นชุบโครเมียมมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์นะครับ ตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ทั้งสองฝั่งด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับผมมาจากตัวโรงงานกันชนหน้ายังเป็นของเดิมนะครับผมล้อแม็กขอบ 18 เลนโซ่นะครับยาง 265 มิชลินใช้กันยาวๆนะครับหูกระจกชุบโครเมียมไฟเลี้ยวมีมาให้นะครับมือจับโครเมียมด้านบนจะเป็น rack ที่ถูกเสริมขึ้นมาอีกนะครับทำให้มันเหมือน V-Cross แต่มันไม่ใช่นะครับแต่รถก็ดูสวยขึ้นนะครับด้านหลังครับตัวไฟท้ายกันชนหลังนี่ยังคงเป็นของเดิมนะครับที่มาจากตัวโรงงานนะครับตัวนี้จะมีกล้องมองหลังนะครับผมที่เชื่อมต่อกับจอนะครับตัวหนังสือบ่งบอกรุ่นนะครับ Z Patrick คือท็อปสุดนะครับผมติดตั้ง
กระบะหลัง
Carryboy ครับเดินทางไกลไม่ต้องกลัวเปียกนะครับของที่ใส่ด้านหลังนี่ไปได้ไกลๆนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับสำหรับตัวรถรอบๆคันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามไม่มีอุบัติเหตุใดๆแน่นอนนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับคันนี้คือตัวเลือกที่น่าใช้อีกคันนะครับผมแนะนำคันนี้ได้เลยครับผม เลขไมล์นะครับผ่านการใช้งานมา 110,000 กว่าโลนะครับและเจ้าของเดียวด้วยนะครับตัวพวงมาลัยนะครับสมบูรณ์มากๆไม่มีลอกนะครับบอดี้ต่างๆก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คอนโซลต่างๆจะเป็นสีดำนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับมีระบบนำทางต่างๆออปชั่นมาเต็มนะครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับผมตัวหน้าจอนะครับเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังทำให้เราสะดวกสบายเวลาถอยอยู่แล้วนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับระบบเกียร์นะครับเล่นได้ทั้ง2ระบบทั้ง manual และก็ออโต้นะครับคอนโซลกลางก็จะเป็นเก๊ะเก็บของและวางแก้วนะครับสะดวกปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยครับเชื่อมต่อกับหน้าจอได้สะดวกสบายและมือถือของเรานะครับระบบความปลอดภัยกับถุงลมนิรภัย2ลูกครับด้านคนขับและคนนั่งนะครับผมคันนี้ อุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับควบคุมกระจกต่างๆไม่มีแตกหรือชำรุดเสียหายนะครับตัวเบาะคนขับนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับตัวท็อปคันนี้นะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีแตกขาดนะครับผมเจ้าของเก่าเขารักษาดีมากทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับพรมด้านล่างก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามไม่มีเปื้อนใดๆเลยนะครับคันนี้และสมุดคู่มือต่างๆยังอยู่ครบนะครับทำให้เรารู้ว่ารถคันนี้ผ่านการเข้าศูนย์มากี่ครั้งจากเจ้าของเดิมนะครับถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ177 แรงม้าเรื่องแรงวิ่งนี่หายห่วงเลยละครับตัวเครื่องนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีการถอดหรือแกะนะครับระบบเบรกคันนี้จะเป็นเบรก ABS นะครับระบบความปลอดภัยสูงสุดอยู่แล้วคานหน้านะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีแกะนะครับเพจยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับทั้งหมดนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์กระบะเกียร์ออโต้นะครับผมแนะนำคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าใช้อีกคันนะครับตัวรถทั้งหมดเรารับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุชนแน่นอนนะครับ
ครับผม
สำหรับราคากระบะเกียร์ออโต้คันนี้นะครับอยู่ที่ 539,000 บาทตัวรถสามารถจัดได้เต็มโดยไม่ต้องใช้เงินนะครับลูกค้า
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับหรือกำลังมองหารถยนต์กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมอยากชมตัวจริงนะครับร้านของเราอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับผมปากทางเข้าสารนะครับหรือตรงข้ามโรงงานโตคุมินะครับสามารถเข้ามารับชมได้นะครับหรือทดลองขับได้นะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคันไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านและก็ช่อง YouTube นะครับขายรถมือ2สีคิ้วรวมรถของเรานะครับผมเพราะเรามีรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับผมจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ